มาดูเรื่องนี้การกำแพงวัดถูกทุบไม่รู้ว่าทุบทุบทำไมทุบเพื่อเหมือนนะคะยังจับตัวคนทำไม่ได้ด้วยนะคะโดยพระลูกวัดวัดเกาะเปริดจังหวัดจันทบุรีท่านออกบิณฑบาตแล้วก็ไปเจอกำแพงที่ก่อปิดทางขึ้นจุดชมวิวที่ก่อนหน้านี้มีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะคะกำแพงนะคะท่านผู้ชมถูกทุบจนพังเสียหายก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบซึ่งเจ้าอาวาสท่านก็ยืนยันนะคะว่ามีเหตุผลในการปิดทางแต่การทุบกำแพงเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรทำค่ะ
อ่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะเปริดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานที่วัดเกาะเปริดหลังจากที่ช่วงเช้านะคะพระและลูกวัดเนี่ยออกบิณฑบาตไปเจอกำแพงอิฐบล็อกที่ก่อปิดทางเดินขึ้นไปจุดชมวิวและร้านกาแฟคือก่อนหน้านี้มันมีข้อพิพาทกันในเรื่องของจุดชมวิวร้านกาแฟอะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งนี้ก็เลยมีการนำอิฐบล็อกเนี่ยมาก่อปิดทางเอาไว้ก่อนเนี่ยนะคะตรงที่ก่อเอาไว้เนี่ยมันถูกทุบพังเสียหายป้ายที่นำมากั้นก็ถูกดึงออกทิ้งไว้ เศษอิฐที่ถูกทุบถูกนำไปทิ้งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามสิบเมตรค่ะ โดยนายบุญฤทธิ์เสลานนท์ผู้ดูแลวัดเกาะเปริดบอกว่าในช่วงเช้าขณะที่ออกไปบิณฑบาตกับพระก็เดินออกสำรวจภายในวัด ไปเจอกับกำแพงอิฐบล็อกที่เพิ่งก่อได้ประมาณสามสัปดาห์ถูกทุบพังเสียหายค่ะตอนนั้นเนี่ยเห็นคนวิ่งจากจุดที่เกิดเหตุเพื่อขึ้นรถไปด้วย แต่ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าจะใช่ผู้ก่อเหตุหรือเปล่าตอนนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บภาพที่เกิดเหตุและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ ขณะที่พระครูสิงหเขตภาวนาคุณวิด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเกาะเปริดท่านก็เปิดเผยว่า เบื้องต้นมีการเข้าแจ้งความเอาไว้แล้วเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่ควรเกิดขึ้นกำแพงเนี่ยก่อขึ้นในที่ของวัดที่ทำไปเพราะมีเหตุผลเนื่องจากว่าที่ผ่านมาจุดชมวิวและร้านกาแฟบนเขาต้องใช้เส้นทางนี้เป็นทางผ่านแล้วมันเกิดข้อพิพาทกันในเรื่องของที่ดินการเข้าใช้พื้นที่จนมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นซึ่งท่านมองแล้วว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงของวัดที่ปัจจุบันมีสาธุชนมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจึงเป็นเหตุผลให้มีการปิดทางแต่หากเรื่องราวคลี่คลายข้อพิพาทคลี่คลายนะคะทางวัดก็ยินดีจะเปิดทางให้ตามปกติซึ่งทางนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านก็อยากฝากบอกไปยังผู้ก่อเหตุนะคะว่าไม่ควรทำแบบนี้เพราะว่านี่ค่ะที่ท่านทุบไปเนี่ยมันเป็นสมบัติของทางวัดค่ะ
ไปเมื่อเช้าไปบิณฑบาตเวลาประมาณหกโมงสี่สิบโดยประมาณก็มีรถยนต์มาสองคันแล้วก็เข้ามาทุบทีละป้ายคือ ที่มีป้ายทางวัดทำไว้แล้วก็มีการก่ออิฐเพื่อ ระงับเหตุไว้เมื่อบุคคลสองกลุ่มที่มีเรื่องทะเลาะกันล่ะ คือไม่ให้มาเกิดทะเลาะคือจะทำให้ภาพลักษณ์ของทางวัดเสียหายเพราะว่าทางวัดก็เปิดก็เป็น เป็นจุดท่องเที่ยวที่ในอำเภอแหลมสิงห์ก็ เราที่ระงับเหตุไว้ก็เพื่อความไม่ดีออกไปสู่สายตาชาวโลกเพราะโลกโซเชียลแล้วก็ คือเร็วๆมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเราทีนี้ก็มีมาทุบคือทำลายของวัดเสียหายก็ในเขตที่เราปิดกั้นก็เป็น เป็นเขตพื้นที่ของวัดนะโดยตรงไม่ใช่เป็นที่ ของ ทาง ทางร้านกาแฟอะไรต่างที่เขาขายปัจจุบันนี้นะ ก็คือเราเพื่อว่าทำเพื่อความสงบให้ ทั้งคนสองกลุ่มเมื่อเขาคุยตกลงเราก็คือวัดก็ยินดีเปิด ยินดีเปิดคือว่าเขาคุยตกลงกันก็เปิดได้